ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแก่งกระจาน และภูมิประเทศที่มีความหลากหลายของผืนป่าแห่งนี้ นอกจากเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้จากธรรมชาติแล้ว การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผ่านกิจกรรมนันทนาการต่างๆสำหรับผู้มาเยือน ที่จะได้สัมผัสได้อย่างใกล้ชิด ได้แก่ การเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ซึ่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่น่าสนใจหลายแห่ง เช่น เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาพะเนินทุ่ง การดูนก ตามเส้นทางสายวังวนพะเนินทุ่ง เริ่มตั้งแต่บริเวณกิโลเมตรที่ สิบห้า การดูผีเสื้อ บนเส้นทางสายวังวนพะเนินทุ่ง เริ่มตั้งแต่กิโลเมตรที่ สิบ และการพายเรือและล่องเรือชมเกาะในอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนแก่งกระจาน กิจกรรมนันทนาการดังกล่าวจะสามารถสร้างความใกล้ชิดและความผูกพันกับธรรมชาติให้กับผู้มาเยือนได้เป็นอย่างดี